ตอนนี้นะครับเราก็ จะไป เอาเต็นท์ล็อตที่ยี่สิบ ยี่สิบหก เดือนเจ็ดนะครับ ล็อตนี้ก็มีทั้งหมด เก้าสิบ ตัวนะครับ แต่ว่า ทางซัพพลายเออร์ก็บอกว่า วันนี้ให้รับก่อน แปดสิบห้า ตัว อีก ห้า ตัวก็ค่อยตามมาที่หลังนะครับ สินค้าตกหล่น ห้า ตัว ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เราเจอรถตุ๊กๆด้วยนะครับ จังหวัดอุบลมีตุ๊กๆด้วย ตอนนี้เต็นท์เราก็รับมาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เต็นท์รอบนี้ก็จะเป็น ล็อตที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ดนะครับ ยังไม่ได้ลงจากรถเลย ก็เดี๋ยวรีวิวเข้าว่าเต็นท์ตรงนี้รุ่นนี้ มามีสีอะไรบ้างแล้วก็ ขนาดน็อตกี่คน ราคาเท่าไหร่ ทั้งหมดมีกี่ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูตัวที่มันออก จากรังก่อน เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย เต็นท์รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเต็นท์แบบกางเองนะครับ เป็นเหล็ก ไม่ใช่เป็นเหล็กดิเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับที่เป็นเหล็กท่อน อันนี้ก็จะเป็น สีสีเหลืองน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นสีส้ม น้ำเงิน ตามรูปนี้เลย อ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้าง ก็บนรถนี้มี ในใบสั่งนี่มีทั้งหมด แปดสิบห้า ตัวนะครับ จริงๆใบสั่งเนี่ยสั่งไป เก้าสิบ ตัวแต่ของตกค้างอีกห้าตัว อ่าหนึ่งลังนี้ก็จะมี เก้า พี ซี เอส ก็คือ เก้าตัว สี yellow blue กับ blue orange ก็คือสี blue orange ก็คือสีส้มน้ำเงิน อ่า เต็นท์นอนหกคน ชีวิตผมมีแค่มือถือกับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับไว้ทำงาน ก็ขอบคุณ Flash Express นะครับ ที่เป็น โอ้ยที่เป็น partner กับผมมาตลอด ส่งเร็วนะครับหนึ่งถึงสองวันก็ถึงลูกค้าแล้ว อันนี้ก็เป็นโกดังบางส่วนนะครับที่เก็บสต็อก เต็นท์ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด เออเป็นบางส่วน อันนี้ก็เป็นชุด ที่นอนเป่าลมนะครับ ซื้อที่นอนแถมตัวที่เป่าไฟฟ้าให้เลยแถมฟรี ร้านผมนะครับมีของแถมเยอะ อันนี้เป็นเต็นท์นอน ห้าถึงหกคน มีทั้งสีส้มกับสี สีเหลือง อ่าที่แพ็คไว้นี่ก็จะเป็นของแถมทั้งหมดนะครับ ซื้อเต็นท์ก็แถมให้ลูกค้าฟรี ในนี้ก็เป็นของแถมทั้งหมดเลย อ่ามาดูมาดูเดี๋ยวพามาดู นี่นะครับ ห้องนี้ทั้งหมดจะเป็นห้องเก็บเต็นท์บางส่วน โอเคครับขอบคุณมากครับ เต็นท์นอนหกคน ชีวิตผมมีแค่มือถือกับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับไว้ทำงาน ก็ขอบคุณ Flash Express นะครับ ที่เป็น โอ้ยที่เป็น partner กับผมมาตลอด ส่งเร็วนะครับหนึ่งถึงสองวันก็ถึงลูกค้าแล้ว อันนี้ก็เป็นโกดังบางส่วนนะครับที่เก็บสต็อก เต็นท์ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด เออเป็นบางส่วน อันนี้ก็เป็นชุด ที่นอนเป่าลมนะครับ ซื้อที่นอนแถมตัวที่เป่าไฟฟ้าให้เลยแถมฟรี ร้านผมนะครับมีของแถมเยอะ อันนี้เป็นเต็นท์นอน ห้าถึงหกคน มีทั้งสีส้มกับสี สีเหลือง อ่าที่แพ็คไว้นี่ก็จะเป็นของแถมทั้งหมดนะครับ ซื้อเต็นท์ก็แถมให้ลูกค้าฟรี ในนี้ก็เป็นของแถมทั้งหมดเลย นะมาดูมาดูเดี๋ยวพามาดู นี่นะครับ ห้องนี้ทั้งหมดจะเป็นห้องเก็บเต็นท์บางส่วน โอเคครับขอบคุณมากครับ